กำลังจะไปจุดสุดท้าย แต่กำลังแข่งกับเวลา ตกแล้ว
ฝั่งนี้จะเป็นขอนแก่นเนาะฝั่งนี้เป็นเมืองเลยฮะ
เฮ้ย มาถึงเมืองเลยแล้ว
หาหินสีกันเนาะ เราก็จะได้อีกเฉดหนึ่ง
ปลอดภัยใช่ไหม
เรามีบุคลากรครูเนาะที่เก่งๆอย่างเงี้ยคิดร่วมกันว่าเราจะทำอะไรให้เด็กอะไรเงี้ยมันก็จะได้มีห้องเรียนหรือว่าบทเรียนใหม่ๆที่เชื่อมโยงกับธรรมชาติ
ค่ะ
และแล้ว Learningjourney ไทยคำอีสานคำกับครูทอมสีชมพู ก็เดินทางมาถึงตอนสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน ครูทอมกำลังพาอูมและเพื่อนร่วมทางไปที่ลำน้ำพอง ห้องเรียนจุดสุดท้ายของทริปนี้จ้า
เลี้ยวเลี้ยวครับเลี้ยวขวานี่ โอเค แล้วก็เลี้ยวซ้ายข้างหน้าด้วยครับ โอ้พระอาทิตย์สวยมากเลยเนี่ยทางนั้น
ตอนนี้กำลังจะไปจุดสุดท้าย แต่กำลังแข่งกับเวลาที่พระอาทิตย์
<laughs>
กำลัง เหมือนกับกำลังจะบอกว่า <laughs> บายบาย
แล้วฮะ มันมีทางขึ้นทางนี้ด้วย
ต้องถอดเกิบไหมคะเนี่ยถอดเกิบ เราไม่ถึง จุดที่คุณครูทอมบอกว่าคือต้นของแม่น้ำพองค่ะ มันมีอะไรอยู่ในนั้นที่น่าสนใจ แต่เดี๋ยวถอดรองเท้าก่อน
ฝั่งนี้จะเป็น ขอนแก่นเนาะฝั่งนี้เป็นเมืองเลยฮะ
เฮ้ย มาถึงเมืองเลยแล้ว
ใช่ตรงข้ามกัน
อ๋อ มีพาเด็กมาเล่น
เรามาหาหินสีกันเนาะพี่เดี๋ยวเราต้องตื้นๆนี้นิดนึงแต่ตรงนี้ก็มีเหมือนกันฮะ ก็กำขึ้นมาเลยเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ใช้เวลา
ครูทอมพามาหาหินสี หินสีคืออะไรอะคะ
เราไปใช้ทำสีได้พี่
ฮะ
อ่ามันจะเป็นสีอะไรมันนี่เดี๋ยวผม
อ่ะ
พวกหินที่มีเนื้ออ่อนๆอย่างเงี้ยมันจะขูดแล้วมันจะมีสีฮะ
ทำไมถึงเรียกหินสี
มันให้ความเป็นสี
มีหลายสีแดงอันนี้เขียวไหมเนี่ย
ลองดูนะสีเหลืองก็มีฮะ
เนี่ย
เหลืองตรงนี้เหลืองไหม
ไหนลองดูดิ
นี่
เอามือแตะออกมา
ไม่มีเนาะ
ปลอดภัยไหมปลอดปลอดภัยใช่ไหม
เพราะเราใส่แขน ปลอดภัย
ไหนไหน
<laughs> มันก็คือแค่ดิน
ว้าว สวยอะ
อย่างเงี้ยฮะ
อยากเอามา
ลิปสติกสีนี้ยังสวย
ทาตาเป็นไรไหมเนี่ย
มันก็จะมีเฉด อย่างนี้เนาะ
แถวนี้
ทุกลำน้ำในประเทศไทยมีหมด เข้ากับสีผิว
ทุกลำน้ำเลยเหรอคะ
ทุกลำน้ำ
มีฮะมี
confirm
มันก็จะได้อีกเฉดหนึ่งอย่างเงี้ยฮะ
อุ้ยสวยอ่ะ
มันก็จะใกล้ๆกันเนาะ อ่า
อุ้ยคือดีอ่ะอุ้ยขนาดเราโตขนาดนี้เราตื่นเต้นนะ
ครับพี่
เป็นอินเดียแดงไงป้าย
แล้วถ้าแบบ
เออ
เด็กจะตื่นเต้นขนาดไหน
เออ
แก๊งเราดู
เรามาลุ้นกันว่านี้ใช่สีเขียวหรือเปล่า
แล้วเขาก็เก็บตัวอย่าง
นี่เขียว
ว้ายไม่ใช่สีเขียวมันคือสีเหลือง
นี่เขียวฮะเดี๋ยวเราลองล้างนี่เนาะ
มันสนุกนะที่เราต้องมาลุ้นว่าเราจะมันเป็นจะเป็นสีอะไร
อย่าไปขีดให้เด็กๆดูได้ไหมอะ
ผมมีติดได้ฮะพี่เอาลอง
ต้องเอาเขามาที่นี่ทำไมถึงไม่ให้เอาเข้าห้องเรียนรู้ป่ะ
นี่
เพราะว่าเขาจะรู้ว่ายังไงก็ตามเรา
เขียวเหรอฮะ
ต้องมาที่นี่เนาะ
เอาเอามาให้เขาได้
นี่กำลังแลกเปลี่ยนกันว่าตกลง เราต้อง จัดการเรียนรู้แบบไหนที่เหมาะกับแต่ละคน
เฮ้ยอันนี้อันนี้ก็เหลือ
เรารอ
อันนี้สีส้มครับ
ถ้าเป็นสีลิปคือสวยนะ
เออมันต้องมีส่วนผสมของกาวด้วยพี่
ตอนนี้ก็กำลังจะมืดพอดีนะคะได้สีธรรมชาติ
เฮ้ยอันนี้ก็ใช่
ที่ครูทอมบอกว่าถ้าถ้ามีเวลาเยอะๆมันจะทำให้เกิดการเรียนรู้ได
นี่ไงสีนี้กลับบ้าน เฮ้ย้สีสีอันนี้
ด้วยการที่พาเด็กๆเข้ามาทำกิจกรรม
เดี๋ยวพี่จะแบบมาศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็มาเอาเด็กมาด้วย
ได้
คือตอนนี้คือนัดกันเรียบร้อยว่าเดี๋ยวจะทำห้องเรียน
พร้อมแล้ว
เห็นโอกาสที่จะเกิดกิจกรรมภายในชุมชนเนี่ย
แล้วก็เอามาป้ายหน้าก็ไม่น่าเกลียด
เรามีบุคลากรครูเนาะที่เก่งๆอย่างเงี้ย
เออสีมันไม่ซ้ำ
ค่ะ
แล้วก็ได้มาเชื่อมโยงกันก่อนคิดร่วมกันว่าเราจะทำอะไรให้เด็กอะไรเงี้ยมันก็จะได้มีห้องเรียนหรือว่าบทเรียนใหม่
ค่ะ
ต้องไปใส่ในกล่องอะพึ่งกล่อง
อืม
ๆที่เชื่อมโยงกับธรรมชาติได้มันสนุกแล้วกัน
กล่องพลาสติกที่มันเป็น
มันสนุกใช่มันสนุกมาก ขนาดแบบเรามีเวลาแป๊บเดียวแต่เรารู้สึกว่า
ถ้าตอนเด็กๆเราก็
เราเห็นโอกาสใหม่ๆสำหรับการศึกษาที่
นี่คือหินบักซอ
ก็
โรงเรียนอาจจะไม่ใช่
ตะกอนรูปอะไรอย่างเงี้ย
ที่ที่เดียวที่เป็น
ตอนนี้ไม่รู้เรื่องแล้ว
หัวใจหลักของการศึกษาแล้วอะค่ะเราเห็นหลายๆคนพร้อมที่จะ เดินหน้า แล้วก็ทำมันอย่าง
ไอ้สีม่วงเนี่ยหายาก
กลุ่มนี้ที่เราเห็น
มีความแบบ ม่วงกับเขียว มีความแบบอยากค้นหาสีใหม่ฐานฐาน
ขอบคุณครูทอมมากนะคะที่วันนี้ พาอูมและเดอะแก๊ง
<laughs>
<laughs> มาเรียนรู
ยินดีมากๆครับพี่
้เห็นอะไรเยอะแยะมากมายเลย
<laughs> ครับผม จะเขาเรียกว่ามาแลกเปลี่ยนกันดีกว่า
เนาะแลกเปลี่ยนถ้าอย่างนั้นเดี๋ยว
ใช่ใช่ครับ
แท่นใหม่หาแท่นใหม่เนี่ยมันอ่อนมากเลย
โอกาสหน้า โอมจะหาอะไรมาแลกเป็นการตอบแทน
สี
<laughs> ยินดีมากครับ
<laughs> เพราะวันนี้ครูทอมให้ความรู้โอมเยอะมากค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
เอาไปกลางๆ
ปิดทริปไทยคำอีสานคำกับครูทอมสีชมพูกันแล้ว แต่ยังไม่ปิดการเรียนรู้นะคะทุกคน เพราะเที่ยววิถีสีชมพูกำลังถูกออกแบบให้เป็นชุมชนการเรียนรู้แห่งใหม่ในจังหวัดขอนแก่นค่ะ ส่วนมีใครมาทำอะไรบ้างนั้น ติดตามได้ใน The Active คลิปต่อๆไป ส่วน สาม อี พี ของ Learningjourney ชุดนี้ อุมีคลังคำศัพท์ภาษาอีสานมาชวนเรียนรู้อยู่หลายคำเลย ใครจำคำไหนได้บ้าง คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ